ค่ะสวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะบีก็จะ นำนะคะหมูส้มที่เราได้หมักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะนี่เลยค่ะเป็นรุ่นแรกนะคะที่ทำนะคะชุดแรกเลยนะคะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆในปริมาณนะคะนี่คือหนึ่งกิโลสองถุงนะคะหนึ่งกิโลสองถุงนะคะที่ บีแจ้งไว้เนาะก็คือเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะคะนี่นี่คือหนึ่งถุงนะคะ นะคะก็คือว่าอ่าอันนี้นะคะเดี๋ยวบีจะให้ดูนะว่าสิ่งที่บีแจ้งไว้นะคะว่าส่วนผสมของเขามีอะไรบ้างนะคะอ่ะอันนี้ก็คือกระดูกอ่อนนะคะกระดูกอ่อนนะคะเพื่อนๆเห็นไหมอ่ะกระดูกอ่อนนะจ้ะแล้วก็อันนี้คือหมูสามชั้นนะคะหมูสามชั้นนะคะแล้วก็อ่ากระดูกหมูนะคะอ่าสามส่วนนี้นะคะรวมอยู่ในนี้เลยนะคะโอ้โหเห็นไหมคะกระดูกอ่อนเนื้อเยอะมากๆเลยนะคะอันนี้สามชั้นนะคะเพื่อนๆนะคะอ่าอันนี้เห็นแล้วเนาะอันนี้ก็คือในปริมาณหนึ่งกิโลนะคะนี่ดูดูดูสีหมูได้เลยนะคะยังสดนะคะแล้วก็ได้คุณภาพมากๆเลยนะคะอ่ะแล้วก็มาดูตรงนี้นะคะเพื่อนๆ อ่ะก็คือว่าอันนี้จะเป็นเครื่องปรุงนะคะอย่างที่บีบอกไว้ก็คือว่าเราจะต้องแยกก่อนนะคะก่อนที่จะทอดนะคะก็คือว่าแยกระหว่างหมูนะคะที่หมักไว้นะคะแล้วก็แยกระหว่างอ่าเครื่องปรุงนะคะเพราะฉะนั้นก็คือก่อนทอดเพื่อนๆทอดในส่วนของหมูก่อนนะค่ะทอดในส่วนของหมูให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักไว้นะคะแล้วก็นำเครื่องปรุงมาทอดทีหลังนะคะแล้วก็โรยลงไปนะคะอ่านะคะอันนี้ก็คือบีมาแนะนำนะคะรีวิวให้ทราบนะคะเพื่อนๆจะได้ทราบกันว่าเอ้ยมันมีวิธีการทอดอย่างไรถึงจะถูกต้องนะคะโอเคค่ะเพื่อนๆค่ะขอให้ทานให้อร่อยนะคะขอบคุณมากๆเลยจ้า